แทงช่อดอก
ราคาเป็นไงบ้างครับหญ้าชนิดนี้
แทงช่อดอก อันนี้ ราคาของ เบื้องต้น ที่พ่อค้าเขาเป็นโควต้าเขาให้มา160
โควต้านะครับ
บาทขั้นแรกเริ่มแรก
กิ โลละ160นะครับ
ครับกิโลละ160 บาท
สวัสดีครับวันนี้ EP 3นะครับมาดูหญ้าคิทแคทนะครับ ตอนนี้กำลัง เก็บเกี่ยวนะครับคุณพ่อกำลังเก็บเกี่ยวนะครับวันนี้
กำลังมัด
กำลังมัดบ่ครับ
กำลังมัด ตรงนี้เรียบร้อย
หญ้านี่มันหญ้าอะไรครับนี่
เป็นหญ้าคิทแคทที่ทางการเขาส่งเสริมมา
มันใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วบ่ต้นไม้ต้นเตี้ยจังไม่เหมือนเพื่อน
อันนี้เพิ่งเกิดมาได้ประมาณสัก2 เดือน
2 เดือนบ่ครับ
ประมาณ2 เดือนเพิ่งใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ดูสวยงามแท้
ปีนี้สวยงามบ่ครับ
สวยงาม
เฮ้ยปีก่อนก็ปลูกบ่ครับแบบนี้ปลูกไหม
ปีก่อนก็ปลูกอยู่แต่ไม่ถึงขนาดนี้
โอ้ปีนี้มันงามมากเลยนะครับตัวนี้เห็นดอกไหมครับ
ความสวยงามไม่เท่านี้
โอ้
ปีนี้มัน
เดี๋ยว มันดูแลง่ายบ่ครับต้นพวกนี้
อันนี้
พันธุ์นี้สายพันธุ์นี้
มันปลูกง่ายแล้วก็ดูแลก็ง่ายเพราะว่ามันไม่ล้มเหมือนพันธุ์อื่นๆอย่างสีม่วงหรือ
โอ้พันธุ์อื่นนะล้มนะครับมันสูง
ตาตั้มอย่างนี้รักษายาก
โอ้รักษายากนะครับ
รักษายากดูยากแล้วก็ฝนมาหน่อยนึงก็ล้มแล้ว ไม่เหมือนคิดแคทมันจะไม่ล้มเลย
มันจะไม่ล้มเลยครับ
มันจะแผ่ใบกว้างออกไปเรื่อยๆ
โอ้แล้ววันนี้เรามามัดไว้ทำไงครับเนี่ยทำกลัวล้มเหรอกันหรือว่าจะเก็บช่อครับ
อันนี้ การช่อมันจะแตกออกเป็น พวงเป็นพวงอย่างไม่เป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ทำการเก็บเกี่ยวยาก
โอ้เห็นไหมครับ เก็บเกี่ยวยาก
ก็เลยมาให้ ญาติพี่น้องมาช่วยกันมัดให้มันเป็นที่เป็นทางให้มัน
เป็นแถวเป็นแนวนะ
เป็นแถวเป็นแนวให้มันสวยงาม
เวลาเก็บ โอ้
แล้วก็เก็บเกี่ยวง่าย
เก็บเกี่ยวง่ายนะครับ อันมัดกี่ครั้งครับมัดรอบเดียวใช่ไหมครับแต่ละต้น
อันนี้คิดแคทรอบเดียวก็เห็นจะได้แล้วมั้งเพราะว่ามันเป็นหญ้าที่ไม่ค่อยสูงเพราะว่ามันต้นเตี้ย
ต้นเตี้ย โอ้
ประมาณ1.50 เมตรอย่างสูงก็1.50 เมตรนี่ก็ถือว่าสวยงามที่สุดแล้ว
โห ดูครับ
ส่วนมากก็แค่เมตรหนึ่งแต่ แปลงนี้มันสวยเป็นพิเศษ
ขอเป็นพิเศษครับ
ประมาณ 1.50 เมตร
ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับปุ๋ยนี่ปุ๋ยกระสอบปุ๋ยเคมี
อันนี้มันอยู่กับดินของเรานะถ้าดินเรามันไม่ดีเราก็ได้ใส่ปุ๋ยเยอะแต่แปลงนี้ ก็มี ทางแฟนเขาเอาปุ๋ยสูตร15
โอ้
รุ่นแรกก็ใส่ปุ๋ยแต่กอ
โอ้
มาใส่แล้วก็เดี๋ยวนี้ใส่ปุ๋ย15ที่ผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ เพื่อให้จะได้เก็บเกี่ยวรวงมาให้สวยงาม
โอ้โหเห็นไหมครับแตกดอกแตกหนอเหมือนปลูกข้าวเนี่ยเนาะแตก
คร
ดอกัแตกรวง
บนั่นแหละ เหมือนกับข้าวนั่นแหละ
โอ้โห ไหนครับวิธีมัดเลยครับมันได้ดูหน่อยครับมัน
วิธีมัดนี่มันของเรามันเป็นสองแถวเราจะมัดเป็นแถวคนละฝั่งหรือว่าเราจะย้ายไปโยกไปโยกมาสองฝั่งก็ได้ วิธีมัดเราจะมัดรวบเขาอย่างเงี้ยเผื่อจะไม่ให้ ถูกหน้าถูกตาเผื่อให้มันจะไม่ระคายเคืองแก่ผิวตัวเองไง
เอา
ก็เลยมัดแบบนี้ ถือมามัด เอาตอกมัดรัดเข้าไปพอมันอยู่ได้ไม่ได้รัดแน่นเกิน
นะครับ เนี่ย
ถ้ารัดแน่นเกินผิวจะช้ำแล้วก็ด้านในมันจะเน่ากลัวมันจะเน่า
โอ้มันกำลังแทงขึ้นมาครับมันกำลังแทงยอดแทงช่อขึ้นมาอย่าไม่มัด
เพราะว่า ช่อลูกของมันกำลังเริ่มขึ้นแต่ตัวใหญ่ตัวเมียตัวผู้
แน่น อันนี้ยังไม่บดเลยบอกครับนี่กำลังขึ้นมาเรื่อยๆบ่นี่เพิ่งได้กี่
อันนี้เพิ่งได้ประมาณสัก 20% นะ
โอ้จะขึ้นอีก 80% เลยนะเนี่ย
ครับ 20% ยังเหลืออีก 80% ที่จะแทงหน่อขึ้นมา
แทงโนขึ้นมาอีกครับ
แทงช่อดอก
ราคาเป็นไงบ้างครับยาชนิดนี้
แทงช่อดอก อันนี้ ราคาของ เบื้องต้น ที่พ่อค้าเขาเป็นโควต้าเขาให้มา160
โควต้านะครับ
บาทขั้นแรกเริ่มแรก
กิโลละ160นะครับ
ครับกิโลละ160 บาท
โอ้ ประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้ตรง
อันนี้เนื้อที่ประมาณ2 ไร่เศษๆหน่อยนึง
อ๋อเปิด2ไร่นะครับตรงนี้
2 ไร่
2ไร่ กะว่าจะได้ผลผลิตกี่กิโลครับประมาณนี้
อันนี้ถ้าดูในสายตาคงไม่ต่ำกว่าคิดว่านะ ถ้าไม่ถึงความเสียหายของลมแรงพายุเข้ามาอาจจะได้เป็นตันนะ2 ไร่นี่
โถเป็นตันนะครับ1,000 โลได้นะครับ
เพราะว่ามันสวยเหลือเกิน
สวยครับสวย <laughs> ดูดิครับเป็นช่อแบบนี้น้ำหนัก โอ้โหเต็มเต็มนะครับนี่กำลังเป็นดอกเป็น
เพราะว่าแต่ละเง่านี่มันมีต้นขึ้นมาประมาณเป็นเกือบร้อย นะ
ดูดิครับ
เกือบร้อยช่อร้อยต้นนี่แหละขึ้นมามันจะมี นี่ดอกเป็นช่อขึ้นมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าช่อของมันตัวเล็กๆก็จะขึ้นมาเพิ่มอีก
ครับมีช่อขึ้นมา
มันมีตัวเล็กตัวใหญ่
มีช่อแตกขึ้นมาครับ เดี๋ยว ปีหน้าได้ปลูกใหม่ไหมครับหญ้านี้
ปีหน้านี่ มันหญ้าไม่ค่อยได้ปลูกหรอกเพราะว่าเราจะเอาตัวเก่านี่แหละเอาเครื่องตัดเป็นเอาตัวเดิมนี่แหละ
ต่อเดิมเหรอครับต่อเดิม อ๋อตัดนะครับเดี๋ยวเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะตัดนะครับต่อเดิมแต่ช่วงแรกก็เอาวัวให้กินได้ไหมไปวัวกินบ่ครับ
ตัด ครับ ตัด ได้เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าส่วนเหมือนกับอ้อยนั่นแหละเพราะว่ารถ10
วัวเหยียบได้ใช่ไหมครับ
ล้อได้เหยียบต้นตอมันยิ่งดี
อ๋อมันจะได้แต่
อันนี้วัวควายเหยียบตรงเง่าตรงโคนของมันยิ่งดีแล้วเพราะว่าทำให้ดินมันซุย
อ๋อปล่อยวัวเข้ามากินอีกรอบนึงครับพอเก็บเสร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวปีหน้าก็ต่อเดิมมันก็ขึ้นมาแล้วก็ตัดแล้วก็ ปลูกใหม่ใส่ปุ๋ยใหม่เก็บเปรียบเหมือนเดิม
ครับเพราะว่าฝนมาเราก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มไปให้มันต้นตอมันขึ้น
คนงานนี่จ้างมาแพงไหมครับฝั่งนู้นนะ
โอ้คนงานนี่มันช่วยกันช่วยกิน
อ๋อ ธุรกิจครอบครัวมา
ทายา
ตามบ้านญาติพี่น้อง
ทมาช่วยญาติพี่น้อง
โอ้โห มัดบทนี่2 ไร่กี่วันครับจะเสร็จเนี่ย2 ไร่วันนี้ประเมินว่านี่เพิ่งเริ่มต้นมัดแล้ว
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3 วันเลยเนอะอย่างน้อย
โอ้โหเยอะเลยครับทุกต่อทุกต้องมัดบทนะครับ
เพราะว่า มันมัดมันกอมันใหญ่ไง
ก็มันใหญ่
มัดแต่ละกอยาก
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเก็บเกี่ยวนะครับ
จนกว่า
ว่าจะเก็บยังไงแบบนี้หญ้าแบบนี้แล้วขั้นตอนมาเป็นเมล็ดแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วขั้นตอนขายเขาชั่งกิโลเขา ดูเกรดดูหญ้าเป็นแบบไหนครับดูนะครับน้ำหนัก
ครับ
โอ้โห
ตามผมคำนวณเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5 ขีดต่อกอนะอย่างน้อย
5 ขีดนะครับครึ่งกิโลนะครับ
กอหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 ขีดหรือจะเป็นกิโลก็ได้เพราะว่ามันกอมันใหญ่แล้วก็มีรวงเยอะ
ดวงเยอะนะครับไม่เหมือนข้าวนะครับตรงนี้มันเยอะมากเลยดิตัวจันรอเป็นลำเป็นลำขึ้นมาเลยครับ ดูครับฝั่งนี้สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคเดี๋ยวผมไป สวนเดี๋ยวไปชมรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้พ่อไปทำมัดใบหญ้าไปต่อก่อน
ครับ
โอเคครับนี่จังหวัดอะไรครับตอนนี้จังหวัดนี้
มุกดาหารครับมุกดาหารอำเภอหนองสูงตำบลตัวยางอำเภอหนองสูงมุกดาหาร
โอ้ ชื่อว่าอะไรครับ พ่อชื่อว่า
เขาจะเรียกแต่นะอ้วน
อ๋อ
อ้วน
แล้วเมล็ดนี่ขายไหมครับถ้ามีคนอยากได้นี่คือขา
บ้านครับ อันนี้เราผลิตเพื่อขายอยู่แล้วขายทั้งนั้นเนี่ย
ยนอกรอบไหม อ๋อขายในโควต้าใช่ไหมถ้านอกโควต้า
ขายนอกโควต้าก็ถ้าเผื่
ถ้าเขาจะซื้อไปปลูกเลี้ยงวัวเดี๋ยว
อว่านอก ถ้าเผื่อว่าในโควต้าพอแล้วก็ขายนอกโควต้าได้
อ๋อครับครับ
แต่โควต้ายังไม่พอขายไม่ได้
<laughs> ขายไม่ได้เลยไหมครับโควต้าไม่พอเขาเหมาไปหมดก็ไม่พอขายนะครับ
เดี๋ยวปีหน้าปีต่อไปเขาจะไม่ให้นี่
อ๋อต้องเอาโควต้าให้เสร็จก่อนนะครับถึงัจะได้โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คร บครับครับครับ ครับ
ครับนี่ก็มาดูสวนรอบๆนะครับหญ้าคิดแคทโอ้โหดอกแบบ แน่นมากครับ พี่บอกปีนี้สวยมากนะครับปีนี้ ดูนะครับเดี๋ยวผมเดินพาเดินเขา โอ้โห นี่คือ เพิ่งขึ้นได้ 20% นะครับ เดี๋ยวอีก 80% โอ้โหเดินจะเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้เขากำลัง มัดข้าวนะครับเพื่อมัดหญ้านะครับเพื่อไม่ให้ช่อมันแตกออกนะครับเห็นไหม ช่อทางเดินครับ ดู โอ้โห เดินไปครับเดินไป ค่อยๆเดินนะครับ พอดีช่อมันกำลัง อ่อนแออยู่นะครับค่อยๆเดินเข้ามา ประมาณการว่า1 ตันนะครับ1 ตันก็ โลละ150ก็ เป็นแสนนะครับ รายนี้ ไปครับไป เศรษฐกิจ พืชเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับ โอ้โห ดูป่าลุยดงเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ เยอะมากเลยครับ คิดแคทนะครับใครสนใจก็ สนใจว่าอยากปลูกอยากอะไรก็ทักเข้ามาถามได้นะครับในเม้นต์ข้างล่าง มาดูงานก็ได้ครับอยู่มุกดาหาร เผื่อ ปลูกแล้วไม่มีที่ส่งก็ ทางนี้ก็รับซื้อหาพ่อค้าให้ช่วยได้นะครับ โอเค ยาปลูกเลี้ยงวัวก็ได้นะครับ ตัดเสร็จก็ให้วัวกินต่อ ค่าต่อหญ้าก็เอาไว้ปิดต่อไปนะครับเป็นต้นใหม่ โหในที่ตรงนี้10 ไร่นะครับแบ่งเป็นคิดแคท2 ไร่วันนี้มาดูแต่คิดแคทอย่างเดียวนะครับ หญ้าชนิดอื่นก็กำลังทยอย รัดนะครับทยอยมัดกันแล้ว เพื่อไม่การล้มนะครับเดี๋ยวจะเข้าฤดูหนาว เราต้องรีบมัด เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับมีดอกพวกนี้ น้ำหนักเยอะนะครับ ดูครับดู พื้นที่ เชิงเขานะครับ แร่ไปด้วย แร่ธาตุอาหารนะครับที่จะเป็นน้ำดีครับฝนตกดีเขตอีสานบ้านเรานี่แหละครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับปลูก แทนข้าวเมื่อก่อนปลูกข้าวนะครับข้าวดอข้าวอะไรที่ปลูกในพื้นที่แล้งได้ครับแต่ทุกวันนี้เลิกปลูกข้าวแล้วมาปลูกหญ้าแทน โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอาไว้คลิป EP หน้าเราจะไปดูกันว่าจะมีหญ้า อะไรมาแนะนำนะครับดูครับฝั่งนู้นก็ยังมี ไก่นู่นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ